3 มกราคม 65 ของขวัญปีใหม่ม33ม39ม40 29 จังหวัดม33ม39ม40 คนทำงานกลางคืน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 ผ่อนดีมีคืน ช้อปดีมีคืน คนละครึ่งเฟส 4 วันนี้ครับวันที่ 3 มกราคม 65 นะครับผมก็จะมาสรุปนะครับ ของขวัญปีใหม่นะครับที่เราผ่านกันมาสักพักแล้วนะครับ หลายวันแล้วนะฮะ ก็คือ 3 วันประมาณ 2-3 วันนะครับ ของขวัญปีใหม่นะครับ จริงๆแล้วนะฮะก็ทุกคนก็ทราบกัน พอจะทราบกันอยู่นะครับ แต่ผมจะสรุปให้นะครับ ว่าของขวัญปีใหม่จริงๆแล้วเนี่ย จากที่ทางครม.นะครับ ก็ได้มีบอกว่าอาจจะมีจริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มีการแจกเงินแบบเป็นแบบความชัดเจนแต่อย่างใดนะครับ ก็จะเป็นการแจกโครงการต่างๆ เยียวยาในกลุ่มที่ยังไม่ได้เงินนะครับ เช่นนะครับเขาก็ขยายม33 39 40นะครับที่อยู่ใน29จังหวัดเนี่ย ก็ขยายเวลานะครับไปจ่ายถึง มีนาคม จากเดิมเนี่ยจะหมด31ธันวาคม64นะครับขยายไปมีนาคม65เลยนะฮะ อันนี้ก็คือกลุ่ม29จังหวัดนะครับ ก็ได้ม33ได้ 2,500 บาทม39 40ได้ 5,000 นะครับผมถ้าได้2เดือนก็คูณ2ไป33ได้ 5,000 บาท2เดือนก็ 5,000 บาทนะครับม39 40เนี่ย 5,000 บาท2เดือนก็ได้ 10,000 บาทนะครับม33เนี่ย1เดือนได้ 2,500 2เดือนได้ 5,000 นะครับ อันนี้คือของขวัญปีใหม่ที่เขาขยายเวลาให้สองของขวัญปีใหม่นะครับอันต่อไปก็คือม33 39 40คนทำงานกลางคืนนะครับม33เนี่ยได้ 5,000 ถึง 12,500 บาท ตรงส่วนนี้คือ 50% ของเงินเดือนนะครับ ส่วนม39 40เนี่ยได้ 5,000 นะครับ อันนี้คือคนทำงานกลางคืนซึ่งถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยเข้าร่วมทำงาน ไม่เข้าร่วมม40นะครับก็ต้องสมัครเข้าร่วมม40โดยสมัครม40นะครับ คุณก็จะสามารถ ใช้ได้นะครับ ได้เงินตรงนี้นะฮะเงินเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีที่คุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับ ง่ายๆเลยแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี65นะครับคาดการณ์นะครับว่าจะ มีการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับในเดือนมกราคมหรือไม่ก็กุมภานะครับ มกรานะครับกุมภา มกรา กุมภาพันธ์65นะครับผม เพราะถ้าเกิดว่าเป็นช่วงนี้นะฮะก็ จะก่อนคนละครึ่งเฟส4นะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับแต่รายละเอียดเนี่ยผมมีทำไว้อยู่นะครับใครที่มีข้อเหล่านี้จะไม่ได้สิทธิ์ในดูหลังวิดีโอนี้ได้นะครับ แล้วก็คนละครึ่งเฟส4เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนก็คือจะเริ่มเนี่ยมีนาเมษา เมษายนนะครับ แล้วก็ผ่อนดีมีคืนช้อปดีมีคืนนะครับผ่อนดีมีคืนเนี่ยหลายท่านบางคนก็ทยอยได้เงินกันแล้วนะครับใครยังไม่ได้ก็ติดต่อธนาคารของคุณนะครับ มีออมสินธกสธอสนะครับแล้วก็ช้อปดีมีคืนเริ่มโครงการแล้วก็เตรียมตัวครับใครอยากจะใช้อะไรก็ใช้ไปนะครับ ตามที่ผมเคยได้บอกเอาไว้นะครับอันนี้ ก็คือข้อมูลล่าสุดนะครับที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับในวันที่3นะฮะช้อปดีมีคืนนะฮะก็คือไปใช้จ่ายวันนี้ถึง ตั้งแต่วันที่1มกราคมถึง15กุมภาพันธ์นะครับ ได้ยอดเงินตามที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะฮะ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับคุณลองอ่านดูนะครับหยุด stop แล้วอ่านดูนะฮะ โอเคนะครับ หยุด stop แล้วอ่านดูนะครับ โอเคนี่คือข้อมูลตามนี้เลยนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมครับวันนี้ก็มาแจ้งเรื่องสำคัญทบทวนกันเพียงเท่านี้ครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกผมจะรีบแจ้งทุกท่านได้ทราบก่อนใครวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ